จอบน้อยแก่งไปมาขุดขุดไปยุ่งจังเก็บผักป่าใส่ตะกร้ากลับบ้านอาหารหอมกลุ่น
อย่าหยาปากอัปมงคลแกมีบ้านที่ไหนแกก็เป็นแค่เด็กเร่ร่อนไม่มีใครเอา
ไปไปไปอยู่ให้ห่างจากตัวซวยนี่หน่อยนี่เธอยังจำได้ไหมคราวก่อนที่เราขึ้นเขาไปขุดสมุนไพรก็เจ้าเด็กนี่แหละบอกว่าภูเขาจะถล่มผลสุดท้ายก็ถล่มจริงๆทับคนตายไปตั้งหลายคนเนี่ย
เด็กผู้หญิงคนนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดรีบไปรีบไป
คุณป้ากำลังจะไม่สบายอย่าอย่ามียาสมุนไพร
ทุยทุยทุยปากอัปมงคลไม่รู้จักพูดก็แกล้งเป็นใบ้ไปซะจำเอาไว้ด้วย
อย่าอย่าอยากร้องไห้แต่ไม่มีแม่คอยปลอบนี่นี่ เฮ้ ใบโคลเวอร์สีแฉกนี่นา คุณปู่ในหมู่บ้านเคยบอกว่าใบโคลเวอร์สีแฉกจะนำโชคดีมาให้หวังว่าอย่าอย่าจะได้กินข้าวอิ่มทุกมื้อโอ้ไม่ไม่ไม่สามวันได้กินอิ่มมื้อนึงก็ยังดีนะหวังว่าหน้าหนาวปีนี้จะมีเสื้ออุ่นๆใส่จะได้อยู่ในบ้านที่ทนแดดทนฝนด้วย เฮ้ กล่องสี่เหลี่ยมยังเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่ขยับได้ด้วย
แปลกจริงๆก่อนจะไปคุยธุรกิจที่เมืองอูก็ไปเส้นทางนี้ผ่านไปตั้งสี่รอบแล้วทำไมถึงยังไม่ไปไหนเลยหรือว่าพวกเราจะถูกผีบังตาแล้วอะ
เอ๊ะทำไมตรงนั้นถึงมีเด็กน้อยอยู่คนหนึ่งล่ะหรือเราจะลองเข้าไปดูถามทางหน่อยดีไหม คุณผู้หญิงคะร่างกายของคุณยังไหวอยู่ไหมคะ คุณผู้หญิงนิสัยและหน้าตาก็ดีหมดติดตรงที่ร่างกายอ่อนแอเหมือนกับหลินไต้อุ้ยขนาดถ้วยชายังแทบยกไม่ขึ้น
พวกเธอไปถามทางเถอะ
อ่าได้ค่ะ
อืม หนูน้อยหนูรู้ไหมว่าทางกลับซงฮู้ไปทางไหน่
ค อยๆนะคะ
ทำไมไม่พูดล่ะ เป็นบ้าอย่างนั้นเหรอฮะ
นี่รองผู้บัญชาการคะอย่าทำให้เด็กตกใจสิ
หนูน้อย นี่ลุง น่ากลัวมากเลยล่ะ
นางฟ้า
เอ๊ะ
คุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงคุณคุณคุณอุ้มเด็กคนนี้ไหวด้วยเหรอคะ เอ๊ะระวังค่ะ
คงเป็นเพราะเมื่อกี้คับขันเลยพอมีแรงขึ้นมา หนูน้อยไม่ต้องกลัวนะพวกเราไม่ใช่คนไม่ดีพวกเราแค่หลงทางอยากจะถามทางหนูหน่อย
ทางเหรอ
อืม หญ้าสูงกว่าคนอีกนี่ไม่เหมือนทางที่คนจะเดินได้เลย เฮ้ย <laughs> คุณผู้หญิงมีทางจริงๆด้วยครับทางแยกตรงนี้ถูกกิ่งไม้บังไว้สมิดเลยมีหน้าละก่อนหน้านี้พวกเราถึงได้วนอยู่ที่เดิมที่แท้ก็ไม่ได้เจอผี
โอ้ย สวรรค์คุ้มครองสวรรค์คุ้มครองคุณผู้หญิงคะพวกเรากลับกันได้แล้วค่ะวันนี้คุณยังไม่ได้ทานยาเลย
เด็กคนนี้ช่างน่ารักน่าเอ็นดูถ้านั้นนั้นลูกสาวของฉันยังอยู่ก็คงจะดีต้องน่ารักเหมือนเด็กคนนี้แน่ๆ
คุณผู้หญิง คุณคิดถึงคุณหนูนันๆอีกแล้ว ปล่อยวางเถอะค่ะ คุณยังมีลูกที่ฉลาดอีกสามคนนะคะ
อืม ไปเอาขนมเปี๊ยะไข่เค็มคุกกี้อัลมอนด์กับพายสับปะรดในรถมา
อ๋อได้ค่ะ
หนูน้อยจ๊ะวันนี้ต้องขอบคุณหนูมากนะถึงได้หาทางออกเจอนี่ของขวัญตอบแทนหนูรับไว้ได้ไหม
อืม
รากหญ้าเน่าๆจะกินอิ่มได้ยังไงหนูยังเด็กต้องการสารอาหารถ้าหนูไม่เอานะจะโยนทิ้งไว้ข้างทางหมดเลย
เอ๊ะ คุณผู้หญิงคะ
คุณผู้หญิง
คนน้าใจดีย่อมได้ดีตอบแทนขอให้รักของคุณน้าหายไวๆนะคะ
เด็กคนนี้ที่แท้ก็ไม่ใช่เด็กใบ้นี่นะ
แม่บ้านโจเราหวังจู่ๆฉันก็รู้สึกว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่รู้สึกไม่สบายเหมือนเมื่อกี้ด้วย
เฮ้ย
ฮะ เอ๊ะคุณผู้หญิงเออช้าๆหน่อยค่ะ
คุณผู้หญิงคุณ
ฉันไม่ตาลายแล้วทั่วทั้งตัวก็มีแรง หนูน้อยหรือว่าหนูจะนำโชคกันนะ
เฮ้ย
คนน้าหายป่วยแล้วยาหยาดีใจ
หนูน้อยจ๊ะหนูชื่ออะไรเหรอปีนี้อายุเท่าไหร่
ยาหยาห้าขวบค่ะ
ห้าขวบเหรอแต่เด็กคนนี้ดูแล้วน่าจะแค่สองสามขวบคงเป็นเพราะที่บ้านยากจนเลยขาดสารอาหาร ยายาจ๊ะหนูพาน้าไปที่บ้านหน่อยได้ไหมน้าอยากจะเอาของไปให้ที่บ้านหนู
ฉันอาศัยอยู่ในคอกวัวมาตลอดจะพาคนน้านางฟ้ากลับบ้านได้ยังไงกัน
งั้นยายาหนูพาน้าไปที่หมู่บ้านของหนู
อ่า ได้ค่ะแต่คนน้าต้องระวังนะคะ
ระวังอะไรเหรอ
ฮ่า ฮ่า
ยาหยา เราถึงบ้านแล้ว
ยาหยาชอบที่นี่
เอ๊ะ นั่นเจ้าต้าห่วงไม่ใช่เหรอ ก่อนหน้านี้ยังร่อแร่ใกล้ตายอยู่เลย พอคุณหยาหยามาถึงก็กลับมาร่าเริงสดใสแล้ว
นั่นสิไม่งั้นจะพูดยังไงว่าคุณหนูหยาหยาเป็นสมบัตินำโชคตัวน้อย
แม่บ้านโจพายายาอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาดสะอาด
อืม ได้ค่ะ
คุณแม่คะ
หนูคือยายาเหรอ <laughs> ยายาของแม่น่ารักจริงๆ ก็แค่ผอมไปหน่อยแม่จะต้องเลี้ยงลูกให้อ้วนท้วนขาวจั๊วะเลย
ฮะ
ดูคุณผู้หญิงกับคุณหนูหยาหยาสิสนิทเหมือนแม่ลูกกันแท้ๆเลย
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันกับยายาคือแม่ลูกแท้ๆผู้บัญชาการยังไม่กลับเหรอ
อ๋อ บอกว่าสะสางงานราชการอยู่จะกลับมาดึกหน่อยค่ะ
ฮะ อ๋อคุณแม่คะนั่นมันคืออะไรเหรอคะ
<laughs> หยาหยา นี่คือฉินเยี่ยนพ่อของลูกเขาเป็นผู้บัญชาการทรงฮู่
อืม
นี่คือฉินเซิงพี่ใหญ่ของลูกกำลังเรียนอยู่ต่างประเทศนี่คือฉินเซอร์พี่รองเขาเรียนที่โรงเรียนทหารในเมืองเย่ นี่คือฉินเซียว พี่สามของลูก
พี่สามทำไมถึงนั่งอยู่บนเก้าอี้ล่ะคะ
พี่สามของลูกพิการตั้งแต่เกิดแม่ตามหาหมอมาเป็นร้อยคนก็รักษาขาเขาไม่ได้แต่แม่เชื่อว่าขาของเซียวเอ๋อจะต้องหายดีรอให้เขาหายก็จะมาเล่นเป็นเพื่อนหยาๆได้
พี่สามน่าสงสารจังอย่าอย่าอยากช่วยพี่สาม
เอ๊ะ นั่นคือคุณหนูหยาหยาที่คุณผู้หญิงเพิ่งพากลับมาน่ารักจัง
ได้ยินว่าหลังจากคุณหนูนันๆเสียไป คุณผู้หญิงก็โศกเศร้ามาตลอด ตอนนี้พอคุณหนูหยาหยามาถึง คุณผู้หญิงก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย
เออ
เด็กบ้านนอก
หยาหยาต่อไปนี้นี่คือห้องของลูกนะไปนอนบนเตียงสักงีบเถอะอีกสักพักพ่อของลูกก็กลับมาแล้ว
คุณแม่อย่าอย่าไม่เคยนอนบนเตียงมาก่อน
หยาหยาช่างน่าสงสารตั้งแต่เด็กก็นอนแต่ในคอกวัว ไม่ต้องกลัวนะเตียงนี้นอนสบายมาก <laughs> กอดเจ้าแมวตัวนี้ไว้มีมันอยู่เป็นเพื่อนก็จะไม่กลัวแล้ว
หอมจัง นุ่มจังเลย
<laughs>
คุณพ่อ พี่สาม
อย่าอย่า อย่าอย่าลูกรีบตื่นเร็วรีบตื่นเร็ว อย่าอย่า
คุณแม่ทำไมอย่าหยาเหงื่อออกขนาดนี้
คุณแม่อย่าตายนะอย่าอย่าไม่อยากให้คุณแม่ตาย
เด็กโง่พูดเหลวไหลอะไรกันแม่เก่งสบายดีไม่ใช่เหรอไม่ร้องนะ
ไม่ต้องกลัวนะเพราะของเราเป็นถึงผู้บัญชาการคนใหม่เขาจะปกป้องแม่ปกป้องครอบครัว
ไม่เรื่องในความฝันจะต้องเกิดขึ้นจริงๆแน่ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่และพี่สามทั้งจวนผู้บัญชาการต้องจบไม่สวย
อย่าอย่าไม่ต้องกลัวต่อให้มีอันตรายจริงๆก็ยังมีแม่มีพ่อแล้วก็มีพวกพี่ต่อให้ฟ้าถล่มเราก็จะปกป้องลูก
ใช่อย่าอย่าเป็นแค่เจ้าหญิงน้อยพวกเราจะปกป้องเอง
คุณแม่กับพี่สามดีกับยายาขนาดนี้ยายาจะไม่ยอมให้เกิดโศกนาฏกรรมยายาต้องช่วยทุกคนในจวนผู้บัญชาการ
คุณผู้หญิงคะผู้บัญชาการกลับมาแล้วค่ะคุณคุณรีบไปดูเถอะค่ะ
แม่บ้านโจอย่าเพิ่งรีบร้อนค่อยๆพูดอาเย็นเป็นอะไร
เออปืน
เอิญ หรือว่าคุณพ่อจะเกิดเรื่องแล้ว
เจ้าเด็กแสบรู้ว่าพ่อยึดปืนจากพวกโจรได้หลายร้อยกระบอกก็อดใจรอไม่ไหวแล้วสินะ เสี่ยวเอ๋อ ขาของลูกหายดีแล้วเหรอ
อืม คุณพ่อ
เหยียนเอ๋อเธอคือหยาหยาเหรอ
คุณพ่ออย่าอยากคือดาวนำโชคขาของผมหายดีได้เพราะเธอเลย
งั้นเหรอ ดูท่าแล้วเจ้าหนูหยาหยาคือดาวนำโชคของโจรผู้บัญชาการจริงๆดวงตากลมโตจมูกโด่งเป็นสันปากเล็กเหมือนเชอรี่ใบหน้ากลมเหมือนกับนันๆของฉันจริงๆเลย
ผู้บัญชาการครับประธานเหลวแห่งซ่องหู้ส่งบัตรเชิญมาให้บอกว่าคืนนี้จะจัดงานเลี้ยงรับตำแหน่งให้ท่าน
ออกเดินทางตอนนี้เลย
ครับ
แย่แล้วนี่มันงานเลี้ยงอันตราย คุณพ่อคะอย่าอย่าคิดถึงคุณพ่อ
อาเยี่ยน
หืม
อย่าอย่าไม่อยากแยกจากคุณคุณก็พาเธอไปด้วยสิคะ
ได้ งั้นก็พาดาวนำโชคของฉันไปด้วยกันเลย
อย่าอย่ารับไปนะนี่เป็นของขวัญที่พี่สามให้ถ้ามีใครกล้ารังแกก็ใช้เจ้านี่ขู่พวกเขา
ปิ้ว
อืม อย่าอย่าลูกรักไปกับพ่อเถอะนะ
<laughs> ท่านผู้บัญชาการมาแล้ว เด็กน้อยคนนี้คือ
ลูกสาวฉันเองหยาหยา
ผู้บัญชาการมีลูกสาวเพิ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
น่ากลัวจัง
ที่แท้นายก็คือผู้บัญชาการคนใหม่สินะ ฮึ หน้าขาวดีแต่เปลือก
เฮ้ย ผู้บัญชาการฉินอย่าได้ถือสาเหล่าเป้าก็เป็นคนใจร้อนแบบนี้แหละท่านเพิ่งจะมาใหม่ก็ควรไว้หน้าพวกพ้องน้องพี่ในวงการบ้างไม่งั้นคงยากที่จะเป็นที่ยอมรับของผู้คน
เป็นที่ยอมรับเหรอ
ผู้บัญชาการทุกรุ่นที่มารับตำแหน่งต้องผ่านด่านแก๊งชิงหลงของฉันฉินเยี่ยนนายคงไม่กลัวหรอกนะ
ว่ามาเถอะ ด่านของนาย จะให้ผ่านยังไง
ง่ายๆฉันมีเศียรพระอยู่หกเศียร แต่มีเพียงเศียรเดียวที่เป็นเศียรพระหยกมูลค่ามหาศาลถ้านายทายถูกว่าเศียรไหนคือเศียรพระหยกต่อไปแก๊งชิงหลงของฉันจะยอมให้นายสั่งการแต่ถ้านายทายผิดก็ไสหัวออกไปจากซองหู้ซะ
ผู้บัญชาการครับ ที่โจรผู้บัญชาการถูกคนของแก๊งชิงหลงล้อมไว้แล้วหากท่านทายเสียงพยกไม่ได้เกรงว่าพวกมันคงจะลงมือครับ
เศียรพระหยกไม่ใช่ของธรรมดาอีกทั้งเศียรพระเหล่านี้ก็เหมือนกันหมดจะแยกแยะได้ยังไง
คุณพ่อ เสียงนี้ก็เสียงของพระโยกค่ะ